สวนนงนุชพัทยาได้จัดกิจกรรมพาพ่อเที่ยวในวันพ่อแห่งชาติ 2568 ค่ะ โดยมอบสิทธิ์นะคะในการเข้าชมสวนฟรีสำหรับคุณพ่อที่มาพร้อมกับลูกในวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคมนี้ เพื่อส่งเสริมการใช้เวลาอยู่ร่วมกันในครอบครัวค่ะ สวนนงนุชพัทยาได้จัดกิจกรรมพิเศษพาพ่อเที่ยวในวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2568 โดยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้มอบของขวัญพิเศษให้แก่ทุกครอบครัวด้วยการให้คุณพ่อเข้าฟรี ตลอดทั้งวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 นี้ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนให้ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกัน พร้อมสร้างช่วงเวลาแห่งความผูกพันที่มีคุณค่าในวันพิเศษ โดยคุณพ่อที่มาพร้อมกับลูกสามารถเข้าชมสวนนงนุชพัทยาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เงื่อนไขการเข้าฟรีจำกัดครอบครัวละ1ท่าน และสามารถใช้สิทธิ์ได้เฉพาะวันที่ 5 ธันวาคมนี้เท่านั้น โดยต้องแสดงหลักฐานยืนยันความเป็นพ่อลูกอย่างเช่น บัตรประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านที่มีนามสกุลเดียวกัน นักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้สัมผัสกับสวนสวยค่ะ ที่ได้รับการจัดอันดับเป็น1ใน 10 สวนสวยที่สุดในโลกด้วย พร้อมกับไปเดินเยี่ยมชมดินแดนไดโนเสาร์กว่า 1,700 ตัว นอกจากนี้นะคะยังมีคาเฟ่แมวสุดน่ารัก แล้วก็มีสวนรถแปลกและเนอร์เซอรี่ที่รวบรวมพันไม้หายากกว่า 18,000 ชนิดจากทั่วโลก เหมาะแก่การเรียนรู้และการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ โดยจะเปิดให้บริการนะคะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ